สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูเหมียวอีกเช่นเคยนะคะ กับรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้จะเรียนรู้ในเรื่องของอะไรนั้นนะคะ คุณครูมีคำใบ้ปริศนานะคะ เป็นรูปภาพมาให้นักเรียนดูกันนะคะ นักเรียนดูที่หน้าจอได้เลยนะคะ รูปแรกนะคะ เป็นรูปของอะไรเอ่ย มังคุดใช่ไหมคะ และรูปต่อมาล่ะคะ เป็นผลไม้โปรดของคุณครูเหมียวเลยนะคะ และเป็นผลไม้ที่กำลังอยู่ใน ฤดูนี้พอดีเลยนะคะ รู้ไหมคะ คืออะไรเอ่ย สีเขียวๆอันนี้ ทุเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นรูปภาพที่คุณครูเอาให้ดูวันนี้นะคะ มีมังคุดและทุเรียนนะคะ นักเรียนคิดว่าคำว่ามังคุดกับทุเรียนเนี่ยมีคำหรือมีสระอะไรนะคะ ที่เหมือนกันอยู่คะ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักคือสระอะไรคะที่เหมือนกัน สระอุใช่ไหมคะ คือคำว่าคุดกับคำว่าทุใช่ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ วันนี้นะคะ เราจะเรียนกันในเรื่องของการอ่านและเขียนคำที่ผสมด้วยสระอุนั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนรู้กันนั้นนะคะ เราก็จะบริหารสมองด้วยเพลงกรรไกรไขผ้าไหมจำนวน2รอบเหมือนเดิมนะคะ เตรียมตัวนะคะ 1 2 3 กรรไกรไขผ้าไหมไข่1ใบ2บาท50 50 2บาท1ใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกรกรรไกรไข่ผ้าไหมไข่1ใบ2บาท50 50 2บาท1ใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกรเก่งมากๆค่ะ มารู้จักสระอุกันเถอะนะคะ สระอุเป็นสระเสียงสั้น วิธีการเขียนสระอุให้เริ่มเขียนจากหัวอักษรก่อนนะคะ เราก็จะทำหัวกลมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ขีดลงมานะคะ โดยสระอุนะคะจะเขียนไว้ข้างล่างของพยัญชนะต้นเสมอนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคำที่ออกเสียงด้วยสระอุกันนะคะ คำแรกนะคะ ถุง ออกเสียงตามคุณครูนะคะ ถุง สะกดตามคุณครูนะคะ ถออุงอถุง อีกหนึ่งครั้งค่ะ ถออุงอถุง เก่งมากๆนะคะ ต่อมาค่ะ ขุด ขุด สะกดตามคุณครูนะคะ ขออุดอขุด ขออุดอขุด เก่งมากๆค่ะ ต่อมาค่ะนักเรียน กุ้ง กุ้ง สะกดตามคุณครูนะคะ กออุงอกุง กุงไม่โทกุ้ง อีกหนึ่งครั้งนะคะ กออุงอกุง กุงไม่โทกุ้ง คำต่อมาค่ะ รุ้ง รออุงอรุง รุงไม่โทรุ้ง นะคะ คำต่อมาค่ะ หยุด หอยออุดอหยุด สะกดตามคุณครูนะคะ หอยออุดอหยุด เก่งมากๆค่ะ ต่อมานะคะ เราจะแยกส่วนประกอบของคำนะคะ โดยมีคำว่าถุง ขุด กุ้ง รุ้ง และหยุดนะคะ ถุงนะคะ พยัญชนะต้นคือถอถุง สระ สระอุ ตัวสะกดงองู วรรณยุกต์ไม่มีนะคะ ต่อมาค่ะ ขุด ขอไข่เป็นพยัญชนะต้น สระคือสระอุ ตัวสะกดดอเด็ก วรรณยุกต์ไม่มีนะคะ ต่อมาค่ะ กุ้ง กอไก่เป็นพยัญชนะต้น สระคือสระอุ ตัวสะกดงองู วรรณยุกต์ไม้โทนะคะ คำต่อมาค่ะนักเรียน รุ้ง รอเรือเป็นพยัญชนะต้น สระคือสระอุ ตัวสะกดงองู วรรณยุกต์ไม้โทนะคะ คำสุดท้ายค่ะ หยุด หอหีบยอยักษ์เป็นพยัญชนะต้น สระสระอุ ตัวสะกดดอเด็ก วรรณยุกต์ไม่มีนะคะ มาฝึกเขียนคำสระอุกันเถอะ การเขียนคำที่ผสมด้วยสระอุนะคะ เราจะเขียนสระอุไว้ข้างล่างพยัญชนะต้นเสมอ ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะ การเขียนคำที่ผสมด้วยสระอุ จะเขียนสระอุไว้ข้างล่างของพยัญชนะต้นเสมอนะคะ กิจกรรมต่อมานะคะ ชวนคนเก่งฝึกเขียนให้นักเรียนนะคะ เตรียมสมุดหรือกระดาษเหลือใช้ขึ้นมา1แผ่นนะคะ เตรียมไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะพานักเรียนนะคะ เขียนตามคำบอกคำที่ผสมด้วยสระอุง่ายๆกันนะคะ โดยคำแรกนะคะ ที่คุณครูจะให้นักเรียนเขียนนะคะ ชวนคนเก่งฝึกเขียนวันนี้ก็คือ จุ นักเรียนลองเขียนดูนะคะ จุ ให้เวลา5วินาทีนะคะ จุ 5 4 3 2 1 จุ เขียนยังไงคะ จุ จออุ จุนะคะ เขียนสระอุไว้ข้างล่างพยัญชนะต้นก็คือจอจานนะคะ คำต่อมาค่ะ ชวนคนเก่งฝึกเขียนนะคะ กุล กุลนะคะ กุล กุลตัวนี้อาจจะแปลว่าหมูก็ได้นะคะ กุล เขียนยังไงเอ่ย ติ๊กตอก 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 เฉลยนะคะ กุล กออุนอกุลนะคะ เขียนสระอุไว้ข้างล่างพยัญชนะต้นก็คือกอไก่นั่นเองนะคะคำต่อมานะคะ ชวนคนเก่งฝึกเขียนค่ะ ทุบ นี่ทุบ ทุบ เขียนยังไงเอ่ย ทุบ 5 4 3 2 1 เขียนยังไงนะทุบ ทออุบอทุบนะคะ เขียนสระอุไว้ข้างล่างพยัญชนะต้นก็คือทอทหารนั่นเองนะคะ ชวนคนเก่งฝึกทำค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 55 และหน้า 56 นะคะ เตรียมหยิบแบบฝึกหัดภาษาไทยขึ้นมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกันนะคะ คุณครูให้เวลาหยิบหนังสือแบบฝึกหัดภาษาไทย 10 วินาทีนะคะ เตรียมตัว 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 หมดเวลานะคะ เปิดมาที่หน้า 55 นะคะ ให้นักเรียนนะคะ เติมวรรณยุกต์ให้มีความหมายในที่นี้คือวรรณยุกต์ไม้เอกกับไม้โทนะคะ ตัวนี้นะคะ ให้นักเรียนดูรูปภาพรูปแรกนะคะ กุ้งแห้ง เติมไม้เอกหรือไม้โทนะคะ ทุ่งนาเลือกเติมไม้เอกหรือไม้โทนะคะ อุ้มลูก กางมุ้ง ตุ่มน้ำ ตุ้มหูนะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยนักเรียนด้วยนะคะ ในการเลือกเติมวรรณยุกต์ไม้เอกหรือไม้โทนะคะ จากนั้นค่ะข้อ 5 ใหญ่นะคะ ให้นักเรียนเขียนคำสระอุจากภาพแล้วฝึกอ่านนะคะ รูปแรกเขาชี้ไปที่ตรงดำๆตรงนี้ค่ะ ที่อยู่บนผมของเราแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าจุกนะคะเขียนให้คุณครูจุกเขียนยังไง และรูปนี้คือรูปนี้ค่ะที่เป็นสระอุ รุ้งนะคะ ใส่ให้คุณครูและคำนี้ค่ะ ขาวๆนี้เขาเรียกว่า หุ่นนะคะ ใส่มาให้คุณครูหุ่น ตัวนี้ค่ะ ถุง และรูปสุดท้ายนะคะ สมุดนะคะ เขียนให้คุณครูทีนะคะ ว่าเขียนยังไงจากนั้นฝึกอ่านด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ หน้า 56 นะคะ ให้นักเรียนคัดคำตามเส้นปะนะคะ นักเรียนคัดมาเลยแบบที่เราเคยคัดกันนะคะ ให้ลายมือสวยงามนะคะ ข้อ 7 ใหญ่ ข้อ 7 ใหญ่ไม่ต้องทำนะคะ ข้อ 7 ใหญ่เราข้ามมาสรุปเลย สรุปความรู้เรื่องสระอุนะคะ สระอุเป็นสระเสียงสั้นหรือเสียงยาวนะ เสียงสั้นนะคะ ใส่ไปเลยสั้นเขียนให้สวยนะคะ คุณครูใช้เมาส์เขียนนะ เพราะฉะนั้นลายมือคุณครูก็จะไม่ค่อยสวยนะคะ เขียนไว้ข้างบนข้างล่างข้างหน้าหรือข้างหลังคะสระอุ ข้างล่างพยัญชนะต้นนะคะ ใส่ให้คุณครูเลยข้างล่างนะคะ ส่วนใครเขียนเสร็จแล้วนะคะ ก็เปิดไปทำแบบฝึกหัดย้อนหลังที่เรายังไม่ได้ทำนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งกรุ๊ปไลน์ให้กับคุณครูนะคะสำหรับรหัสเวลาเรียนวันนี้นะคะ 55 หรือ 55 นะคะ ฝากผู้ปกครองเช็คชื่อนักเรียนโดยใส่รหัสเวลาเรียน ท้ายคลิปนี้ก็คือ 55 ให้กับคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเหมียวกับรายวิชาภาษาไทยนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะนักเรียน บ๊ายบายนะคะ